สวัสดีครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะฮะกลับมาอีกแล้วนะครับ เชฟหน้าขาวจากห่างเหินไปประมาณสัก ร่วมสองปีนะฮะตอนนั้นได้ยอดไลค์ก็ ร่วมเท่าไหร่ก็ไม่รู้เห็นเพื่อนบอกเป็นล้านนะ <laughs> จริงเปล่าไม่รู้ <laughs> ครับ หลังจากที่ลอยกระทงมาเมื่อคืนนี้ก็ลอยอยู่หน้าบ้านนะฮะไม่ได้ลอยไปไหนใครเก็บกระทงอันนั้นได้ก็ถือว่าโชคร้ายหรือโชคดีก็ เอาเอาเงินไว้แต่เรือกับคนเนี่ยปล่อยทิ้งไปนะฮะ ครับเดี๋ยวปีหน้าเขาอาจจะกลับมาใหม่ นะครับ จากลอยกระทงเสร็จแล้วไม่รู้จะทำอะไรฮะคิดถึงเพื่อนๆ ที่เกษียณ ก็เลยแต่งตัวเชฟหน้าขาวซะหน่อย นะฮะ ครับเดี๋ยววันนี้เชฟหน้าขาวจะมาทำ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบบ้านๆให้ เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ นี่ฮะ ก็นี่ครับ อืม เราไปอยู่หน้าบ้านนะครับ ครับวันนี้นะฮะ จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด เก็บไว้ได้ประมาณสักหนึ่งปีได้นะฮะเพื่อนๆที่เกษียณแล้วนะไม่ต้องมาทำวันต่อวันนะ เก็บ ทำเยอะๆแล้วแช่ฟรีซไว้แล้วก็แบ่งมาตักมานะฮะใส่ภาชนะใหญ่ๆแช่ไว้ แล้วเวลาจะกินก็ตักมาสักชั่วโมงหนึ่งมันก็ละลายนะฮะ นี่ฮะนี่ของที่บ้านประมาณเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะนี่มะนาวฮะ ไร้เม็ดนะฮะโคตรมะนาวนะเทียบกับฝ่ามือเนี่ยฮะ ลูกโอ้โหเริ่มเทิมเลยฮะ แล้วก็มีกระเทียมมีพริกสวนนะฮะ แล้ว ขิงนะฮะ ขิง ใส่ไปนิดหน่อยนะฮะ นี่นี่ตัวอย่างนะฮะแล้วก็กระเทียมนะฮะจะหัวใหญ่หัวเล็กได้ทั้งนั้นแล้วผัก ผักชีนะฮะเอาแค่นี้นะฮะ ก็มีส่วนผสมก็มีน้ำต้มสุกนะฮะ แล้วก็เกลือนะฮะอย่าใส่น้ำปลานะครับ เกลือแล้วก็น้ำตาลสักนิดหน่อยนะฮะ ใครอยากจะได้ผงนัวก็ใส่ไปสักนิดหน่อยนะไม่ต้องใส่เยอะนะฮะเดี๋ยวขนจะร่วงหมด นะครับ แต่เดี๋ยวก็ไม่ต้องตำด้วยนะครับ ปั่นอย่างเดียวฮะ อันอยากจะให้มันละเอียดอย่างไหนปั่นให้มันละเอียดก่อน แล้วก็เติมทีหลังนะฮะ เนี่ยใส่มะนาวใส่อะไรไปนี่นี่ปรุงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับแต่เดี๋ยวก็ปั่นเสร็จ วันนี้หวยออกก็ เช้ามาแล้วก็ปั่นซีฟู้ดไว้ก่อน ถ้าบ่ายสามโมงมาถูกก็ไปซื้อเลย ปลา ปลาแซลมอนก็ได้ปลา กระพงก็ได้ นะฮะก็มา มาจิ้มกันเลยฮะ นะฮะ แล้วถ้าใครไม่ถูกก็กิน น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียวกับข้าวไปแล้วกัน เนี่ยเดี๋ยวจะใส่หมวกนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวนะฮะหมวกเชฟหน้าขาว นะฮะเนี่ย เดี๋ยวใส่แล้ว เป็นไงครับหมวก เชฟ ครับสวัสดีครับ <laughs> จากทำจิ้มเสร็จแล้วนะวันนี้ไม่ต้องรอถูกหวยฮะเก็บของเก่ามากินฮะเดี๋ยวจะทำพิธีการเปิดนะ ฮะชูก้าโอ้โถเอ้ยทุกคนไปไหนแม่ออกรายการหน่อยดิโอ้โหสวัสดีครับเออ แม่ไอ้นี่ เปิดแล้วนะครับ โอ้โหครับ <laughs> โอ้โหนี่เห็ด มีเห็ดภูฐานนะฮะ เห็ดภูฐาน นะครับเหมือนร้อนอันนี้ปลา อันนี้ปลาน่าจะเป็นปลากุเลานะฮะ อันนี้เป็นปลากระพงนะนี่เห็ดนะ เด็ดมาเมื่อเช้าเนี่ยตลาดไอ้คนขายรถเล่เขาไม่มา เขาไปทำบุญเลยก็มากินเอง วันนี้ได้เห็ดประมาณสักโลครึ่งได้ น่าจะกินเห็ดทั้งวันนะวันเนี้ย <laughs> นี่ฮะก็มีกระพงขาวแล้วก็ปลากุเลานะ เนี่ยครับ